โอ้ หาแนวบาปแนวกรรม
หารกัน
บ่เอา บ่ยุ่งนำ
ครับผมก็เข้ามาในอุโบสถนี้ก็จะเป็น โอ้ เป็นอุโบสถน่าจะเป็นวิหารนะ น่าจะเป็นวิหาร สวยงามมากครับ สวยงามมากนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวนี้เรามากราบ อันนี้เรียกเป็น วิหารหรือโบสถ์ครับเนี่ย คุณครูครับ อันนี้วิหารหรือโบสถ์ครับ
เป็น วิหาร
วิหารใช่ไหมครับ อุโบสถจะอยู่ด้านข้างใช่ไหม โอ้วิหารแห่งนี้แบบยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ จะมี รูปภาพพุทธประติมากรรมฝาผนังเป็นพุทธประวัติต่างๆนะครับผมเป็นเขาเรียกว่ามหาชาติ ทศชาตินะครับผม ก็มีทั้งสิบชาติของพระพุทธเจ้าแล้วก็ มหาชาติก็คือชาติพระเวสสันดรนะครับมหามหาเวสสันดรนะครับผม นี่ครับผม สวยงามอลังการมากนะครับ
รูปของป้าอยู่หลังรถเดลี่นะของเรา รูปที่เขากรอบไทย
เนอะไอ้เมือด เมือดมีมาก
ครับ ปีแล้วปีแล้ว ครับในวัดในว่าครับ
สวยงามอลังการมากนะครับเนาะ ภายในอุโบสถแห่งนี้ อันนี้เขาวัดเรียกว่า วัดเนรมิตวิปัสสนานะครับผมเนาะ ส่วนมากครับ เพิ่นก็สิสร้างด้วยศิลาแลง นะครับ
ไป อืม ครับบ่มีคน เออก็สิเป็นบรรยากาศ
อืมบ่งามปะ
หัวก็มาหาความให้โลกเกี่ยวมัน
เย็นเงียบ เย็นเงียบสงบ
เพราะว่าวัดนี้ แบบ
เงียบ
แบบว่าเงียบสงบดีแล้วแบบคนบ่พลุกพล่าน
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบว่าเราสามารถที่จะเข้ามากราบพระได้แบบ
สมชื่อว่าเป็น
ร่มเย็น
วิปัสสนา
อืมนะระวังมือเพิ่นเด้อล่ะ
เอ้า
สวยงาม สวยงามอลังการ เมื่อกี้ก็พาหนุบ่าวหนุหารเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งในพระธรรมเลยวันนี้
เออบวชบ่ล่ะหำ
ส่ำนั้นหนึ่ง
ฮะสิบวชบ่ล่ะเฮ้ย
บ่นะ
เฮ้อเฮ้อ
ห่วย เป็นตะแล่นนะ เลี้ยวไปบ่เห็นไผเนาะ
คนหัวข่อยลุก คนลุกเลยเมื่อกี้นี่
มันหยอดลูก
บ่มุมนี่ไหม
ช่วยหยอด
อู้หัวข่อยลุก
พี่หนึ่ง
พี่หนึ่งหยอด ตกใจกันเลยนะ
เขาเจ้าเบิ่งว่าสิจะพาข้อยเฮ็ดหยัง
เข้าไปแล้วเรียนเขาไม่หยอด
แต่ว่าเขาบ่ได้ใส่แว่นเด้อ
สวยงามมากนะครับผมภายในวิหารนะครับผม น่าจะเป็นวิหารนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น อุโบสถ เริ่มวางศิลาฤกษ์วันที่เก้าอันนี้อุโบสถเหรอ อุโบสถนี้ถือว่าใหญ่มากเลยนะครับ นี่ อุโบสถครับผมพูดผิดนะครับผม อุโบสถ หลวงพ่อมหาพันธ์ ศีล วิสุทโธ อ๋อนี่นะครับผมเนาะเป็นอุโบสถนะครับผมเป็นอุโบสถนะครับเนาะ ก็อันนี้กราบ กราบเพิ่นนะครับผมเนาะ
ซื้อไปไว้อยู่หน้าที่เราแบบนั้น
โนโน ถ่ายคลิปอะไรนะ
เจ้ายา
กลัวครับ
หาเฮ็ดทั่วทีเป็นไดล่ะ อยู่ซื่อๆบ่อยู่ซื่อๆบ่มักอยู่ ผู้บ่รู้นำก็ละสิ อืม
ไม่ได้จุด กินสิเข้าในโบสถ์
ครับผมนะ โอเคนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู น่าจะเป็นเจดีย์นะครับ อันนี้จะเป็นอุโบสถเรียบร้อยแล้วอุโบสถที่ทำจากศิลาแลงแทบทั้งหลังนะครับ นี่เฉพาะด้านข้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฐานไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะครับ ของพระอุโบสถนะครับทำจากศิลาแลงล้วนๆนะครับผม นะครับผมด้วยความ สมัครสามัคคีสมัครสมานของอ่าพุทธศาสนิกชนนะครับผมเริ่มวางศิลาแลงนะครับผมเนาะเพิ่นได้วางศิลาแลง สร้าง พระอุโบสถศิลาแลงขึ้นมานะครับผมทำได้วิจิตรสวยงามมากนะครับผมด้วยแรงศรัทธาของสาธุชนทั้งหลายนะครับ อันนี้คือมณฑป มณฑปก็คือ ก็เขาเรียกว่า มณฑป พระครูภาวนาวิสุทธิญาณ อืมนะครับผมเนาะ อันนี้ เป็นมณฑปนะครับ เป็นมณฑปโอ้ อันนี้ถ้าเราจอดรถข้างล่างนะครับ ถ้าเราจอดรถข้างล่าง เราจะได้เดินขึ้นมาจากทางนี้นะครับผม มณฑปนะครับผม จอดรถอยู่ข้างล่างนี้จะได้เดินขึ้นมาทางนี้นะครับผมเนาะ นี่ทางเดิน นะครับ <coughs> เราก็จะ ขึ้นไปกราบนะครับผม โอ้ อันนี้น่าจะเป็นการบรรจุสรีระสังขารของท่านนะครับผมเนาะ นะครับผมกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำก็ขอให้หารกับ เอฟ ซี นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นแค่นี้นะครับผมเนาะก็ นะครับ กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำก็ได้หาขอหารกับ เอฟ ซี นะครับควรไม่ควรก็แล้วแต่ฟืนนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้เข้ามาดูได้เข้ามาสักการะนะครับผมมาดูนี่ครับผมพุทธปฏิมากร ปฏิมากรหรือปฏิมากรรมนี่แหละ ถ้าว่าผิดว่าถูกคำพูดประการใดที่ข้าพเจ้าได้กล่าวไปแล้ว ถ้ามันไม่ถูกไม่ควรประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผมส่วนบาปนั้นก็ขอหารกับ เอฟ ซี ก็แล้วกันนะครับผู้ใดเพิ่งคลิปก่อยสองคลิปนี่หารพร้อมกันก็พอแล้วพวกเจ้าเนาะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ